มาดูพิธีมอบทุนการศึกษานะคะ มูลนิธิคุณพุ่มประจำปี 2568 ค่ะ
ค่ะ
โดยที่จังหวัดพังงานะคะ จัดพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาให้แก่เด็กพิเศษ เพื่อให้ได้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในอนาคตค่ะ ที่ห้องประชุมเขาทอย วิทยาลัยเทคนิคพังงา เขต 2 อำเภอเมืองพังงา นายไพรัตน์เพชรยวน ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา 2568 เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนเด็กพิเศษ ซึ่งมีฐานะยากจน เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าด้านการศึกษา การรักษาพยาบาล และความจำเป็นต่อตัวเด็กโดยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงาได้ทำการรับสมัครพิจารณาคัดเลือกเด็ก และได้จัดให้มีพิธีรับประทานทุนหน้าพระรูป ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งมีคณะกรรมการติดตามการใช้จ่ายเงินนะคะเพื่อให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ ทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ประธานกรรมการมูลนิธิคุณพุ่ม ได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนการศึกษาให้เด็กออทิสติกและเด็กพิการทั่วประเทศจำนวน 1,633 ทุนสำหรับจังหวัดพังงาได้รับการจัดสรรทุนการศึกษาจำนวน 90 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 450,000 บาท ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวแสดงความดีใจกับผู้ที่ได้รับประทานทุนในครั้งนี้ และขอให้ผู้ปกครองนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลาน เพื่อการพัฒนาศักยภาพความสามารถและน้องๆสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในอนาคต